สวัสดี Lifestyle Asia Thailand ผมธีรเดชวงศ์พัวพันธ์ครับ รับบทเป็นโต เป็นรองผู้จัดการครับ
ผม ryu วชิรวิชญ์ครับ รับบทเป็นเพชรครับ ผมก็เป็นเด็กจบใหม่ เราก็รู้พวกเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะมีเรื่อง AI เข้ามา แล้วก็เราจะเป็นเหมือนมือปืนรับจ้างจากคุณโตครับ แล้วก็ เป็นคน ขี้เล่นจริงใจกล้าได้กล้าเสีย
ผมเป็น รองผู้จัดการสาขาที่อายุเข้าวัยกลางคนแล้ว แต่ว่า ก็ยังไม่เติบโตในหน้าที่การงานไปมากกว่านี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีสิทธิ์โดน lay off ด้วยนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่เข้ามาแทนที่ แล้วก็คนรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะมี เพชรนะครับหรือริวเป็น รุ่นน้องในธนาคารที่เป็น buddy ผมที่ผมคอยให้เขาช่วยเหลือในเรื่องเทคโนโลยีต่างๆ ที่ผมทำไม่เป็นนะครับ จนวันหนึ่งก็เหมือนกับเราทั้งคู่ก็ ต่างคนต่างมีปัญหาแต่มีปัญหาคนละแบบ ผมมีปัญหาเรื่องเงินจากครอบครัว จากความกดดันต่างๆ แล้วก็อยากจะส่งลูกเรียน ส่วนเขาก็มีปัญหาของเขา จนเพชรเขาเจอช่องโหว่ ทางการเงินของธนาคารก็คือบัญชีที่ไม่เคลื่อนไหวนะครับ เรียกว่าเป็น dormant account ก็คือเป็นบัญชีที่ ไม่มีการเคลื่อนไหว หรือว่าเป็นบัญชีคนตายก็ตาม ก็เลยเกิดไอเดียจากช่องโหว่นี้ที่จะเอาเงิน30 ล้านออกมาใช้กันเองครับ ตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องโตเป็นตัวละครที่ มีพัฒนาการแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก เหมือนกับจากฝั่งหนึ่งจากฝั่งซ้ายสุด ไปอยู่ฝั่งขวาสุด มันจะค่อยๆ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 ไปเรื่อยก็เลยมองว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจของคนคนหนึ่งที่ เริ่มจากคิดดีทำดีอยู่ในกฎระเบียบต่างๆนะครับ แต่ด้วยสถานการณ์ความกดดันต่างๆก็ทำให้เขา เริ่มมองหาช่องทางที่เอ้ยหรือว่าก็เลยลองทำผิดทีละนิดทีละหน่อยก็ค่อยๆถลำลึกถลำลึกเข้าไปเรื่อยจนในที่สุดเขา ถอนตัวไม่ขึ้น ในเรื่อง part ของครอบครัว เพราะว่าผมก็คือเรามีภรรยามีลูกเราเข้าใจ เรียกว่าหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ว่าเรามีความกดดันอะไรเราเจอกับอะไรมาบ้าง ความสัมพันธ์ของคู่แต่งงานเป็นยังไงปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตเราสัมผัสได้หมดอะเรื่องพวกนี้แล้วก็กับความรู้สึกต่างๆ ที่เรามีกับลูกเรามันเป็นสิ่งที่ผม relate ตัวละครได้เลยว่าอ๋อเออว่ะเรารู้สึกอย่างนี้แต่แน่นอนในมุมหนัง เราเอาสิ่งเหล่านี้แล้วก็ โชว์ด้านที่มันเป็น extreme ของมันออกมาที่ว่าทุกอย่างมันถูกผูกมาให้ไปไกลกว่านั้นอีกกว่าที่เราเป็น มีฉากที่เราคุยกันเรื่อง ว่าเรื่องเจอช่องโหว่ทางการเงินเนี่ยจริงๆก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่ พี่ต้นเองก็พูดย้ำกับเราตลอดถึงความสำคัญของซีนนี้ว่าถ้าซีนนี้มันผ่านมันก็จะพาเรื่องทั้งหมดไปแต่ถ้าซีนนี้มันไม่ผ่านเรื่องทั้งหมดมันก็จะเหมือนจบอยู่แค่นี้หมายถึงในมุมคนดูเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเพราะฉะนั้น
เป็นจุดเริ่มต้นนะ
มันเป็นซีนที่ถูกให้ความสำคัญ แบบ
มากเลย
มากมากซีนหนึ่งซึ่ง มันก็ท้าทายแล้วก็ เหมือนเราต้องทำให้คนดู เชื่อให้ได้ว่า เฮ้ย เราจะทำสิ่งนี้ไปด้วยกันด้วยเวลาที่มันจำกัดคือเรื่องมันไม่ได้เล่าทุกๆสถานการณ์มันมีบางสถานการณ์ที่เหมือนกับ ละเอาไว้แต่เรื่องมันเดินต่อไปแล้วล่ะแต่ว่ามันมี backstory ของแต่ละคน ที่เกิดขึ้นผมก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้น หนังเล่าบางอย่างเช่นเดียวกับตัวเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องพกพาไอ้เรื่องที่อยู่ข้างหลังเนี้ยเพื่อที่เข้ามาเติมเต็ม ในการทำงานหรือในการที่เราอยู่ในซีนร่วมกันรอดูใช่ไหม
รอดูรอดู
โอเครอออกมา
รอดู คือเพชรมันเป็น เด็กจบใหม่ที่แบบเรามีกินมีใช้เราใช้ชีวิตตามที่เราต้องการได้แต่ว่ามันไปพลาดท่าให้กับ เหตุการณ์หนึ่งของฝั่งผมมันเลยทำให้ ไอ้สิ่งที่ ไม่เคยคิดที่จะเข้ามาในหัวเนี่ยหรือสิ่งที่จะเริ่มทำเนี่ยมันเริ่มเข้ามาแล้วว่า ถ้ามันมีช่องโหว่เนี่ย เราทำยังไงดี จนมันเป็นเหตุผลที่แบบรู้สึกว่ามัน ว้าวไอ้จุดที่มันตัดสินใจที่จะแบบ ชวนเขาแบบ ลงเรือไปด้วยกันเนี่ยมัน ต้องหาเหตุผลแล้วก็ทำยังไงให้อย่างที่พี่เคนบอกว่าทำยังไงให้คนเชื่อหรืออย่าง ให้เขาอย่างให้พี่ต้นอย่างเงี้ยด่านแรกเลยคือถ้าพี่ต้นเชื่อเมื่อไหร่ผมรู้สึกว่าหลังจากนั้นที่แบบพวกเราพาไปทำกันมันจะ สมเหตุสมผลแหละกับตัวละครที่พวกเราทำ ผมจะบอกว่าเพชรมันเลวไม่ได้มันเป็นคนเทาคนหนึ่งนะแต่ว่า ไอ้สิ่งที่มันมัดตัวมันแล้วอะที่มันเจอเนี่ย มันทำให้ต้องทำ แล้วก็จะเชื่อได้ด้วยในสิ่งที่เพชรจะทำ ถามว่ากดดันไหมกดดันอยู่แล้วครับแบบว่าเราต้องมาเจอนักแสดงรุ่นพี่ของเรา ซึ่งเท่ขนาดนี้ครับผมแล้วก็ มันเป็น บทของเราแบบว่าระหว่างโตกับเพชรมันจะเป็นแบบเหมือนลูกคู่ครับเป็นแบบเป็นดูโออะไรเงี้ยรู้สึกว่าไอ้เคมี มันสำคัญผมดีใจที่แบบนอกจากที่เราจะได้ทำงานแล้วอะยังได้ รู้จักพี่เคนจริงๆว่าแบบอ๋อ ทำงานเขาเป็นแบบนี้ชีวิตเขาเป็นมุมนี้หรือว่าแบบอย่างพี่เล็กพี่เคนตอนอยู่ด้วยกันแล้วผมอยู่ด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเหมือนได้มีพี่ชายมีพ่ออะไรเพิ่มอะไรจริงๆแบบ สนุกเป็นการทำงานที่สนุกแล้วก็ ดีใจครับ
พอทั้งสองคน ไม่ได้จนครับ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่มีอันจะกินแล้วเขาต้องไปทำอะไร เขาก็เป็น ครอบครัวที่เขาอยู่ได้ก็อยู่ได้โดยปกติเลย ถ้าเขาเลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับเขา หรือในสิ่งที่เขาจะทำได้ แต่สิ่งที่เขาเลือกอ่ะ มันก็คือเกินตัวเขาแหละ มันมากกว่าที่เขาควรจะทำแต่ด้วย สภาพของมันเป็นเหมือนค่านิยมของสังคม ที่เขาเป็นหนึ่งในเหมือนกับเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นเหยื่อตรงนั้นที่ตกอยู่ในค่านิยมนี้ว่าถ้าคุณไม่ได้ทำสิ่งนี้ คุณอาจจะไม่ดีพอหรือคุณอาจจะยัง ไม่เป็นผู้ชายคนนั้นหรือเป็นคนคนนั้นที่ทุกคนคาดหวังจากคุณหรือครอบครัวคาดหวังจากคุณเพราะฉะนั้นเขาก็เลย ทำในสิ่งที่เกินตัวเขาแล้วก็ทำให้คือถ้าเขาไม่ตัดสินใจอย่างนั้นเขาไม่ได้ลำบากอะไรเลย <laughs> เขาให้ลูกเรียนโรงเรียนปกติก็ได้หรือเขาปรับลดทุกอย่างลงมาแต่ทิศทางของสิ่งที่มันเป็นอยู่ณวันนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นทุกคนกำลังจะอยากที่จะ ทำทุกอย่างแล้วก็เหมือนแห่ตามกันไปให้เหมือนคนอื่นๆให้ได้อย่างที่ทุกๆคน พ่อแม่คนอื่นๆเป็นหรือให้ลูกได้อะไรเงี้ยครับ
ผมว่าเรามีหมดแหละแบบว่าไอ้พวกแบบไอ้ความหวังความโลภของในชีวิตจริงของทุกคนเนี่ยแล้วก็ แต่ตราบใดที่เราไม่มีคำถามว่า แล้วถ้าเรามีอย่างเงี้ย ถ้ามันมีผมก็รู้สึกว่า ไอ้ตัวเงินมันก็ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญอยู่ ในชีวิตแล้วก็ไอ้เพชรมันก็คือ ผมพูด spoil ไม่ได้พี่ แบบที่มันต้องไปทำเพราะอะไรแบบมันคิดอะไรอยู่ที่มัน
แต่ซึ่งโอเคถ้าย้อนเมื่อกี้บอกมีความจนความโลภ
ความกลัว
ความกลัวผมว่าเป็น drive อย่างหนึ่งของตัวละครกลัวที่จะไม่ได้ทำสิ่งที่ดีกลัวที่จะไม่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีกลัวว่าตัวเองเพราะว่าเหมือนกับตัวละครเขาด้วยสารภาพที่เขาเป็นเหมือนกับ
ใช่
เขา
กลัวที่จะต้องเจอ
เขา เหมือนเขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่าพอที่เขาจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเพราะฉะนั้นมันก็เกิดจากความกลัวเนี่ยที่ drive เข้าไปเพราะเขาอยากที่จะเป็นคนคนนั้นเพื่อให้หลุดพ้นจากตรงนี้
ความกลัวของ character ผมเนี่ยคือ สุดๆเลยอะแต่ว่าไม่ได้กลัวด้วยแบบเรื่องคุณค่าแต่เป็นกลัวด้วยแบบว่าในสิ่งที่ตัวเพชรมันต้องเจอ แล้วมันแบบ มัน drive ไปจนสุดมากๆอะ
ผมว่าสุดท้ายแล้วคนเราต้องมี รู้จักตัวเองอะแล้วมีจุดยืนบางอย่างอะแน่นอนอย่างที่บอกตัวละครเองความมุ่งหวัง ที่จะทำจริงแล้วมันคือ เหมือนจะเป็นเรื่องดีอะคุณจะทำเพื่อคนที่คุณรักคุณจะทำเพื่อลูกสาวของคุณแน่นอนนี่เป็นเรื่องดีแต่ถ้าคุณไม่รู้จุดยืนของตัวเองก็จะทำให้คุณอยากจะทำสิ่งนั้นจนคุณไปทำสิ่งที่ มันเกินตัวคุณแล้วคุณตัดสินใจที่จะทำเรื่องที่ผิดกฎหมายหรืออะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันมาอ้างไม่ได้ว่าเฮ้ยเราทำเพื่อคนที่เรารักแต่เราทำผิดเพื่อคนที่เรารักเงี้ยยังไงมันก็ผิดไงคุณไม่เอาตรงนั้นมาอ้างไม่ได้เพราะฉะนั้นผมว่าคนเรามันต้องรู้จักตัวตนของตัวเองมีจุดยืนมากกว่าที่จะให้สังคมมาเป็นตัวกำหนดเราเพราะว่า สารภาพของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับ
ผมว่าหาตรงกลางของตัวเองความพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะ เข้ากับสิ่งที่ตัวเองเป็นหมดทุกวันนะถ้าเราไม่ได้แบบ โลภมากหรือว่ามองภาพที่มัน ไกลจากที่ตัวเองเป็นนักขนาดนั้นนะฮะผมว่าแล้วก็เรื่องนี้ของพวกเรามัน อย่างตัวละครพี่โตซึ่งเป็นตัวแทนของแบบแทบจะ หลายคนเลยอย่างรุ่นพี่ริวที่แบบว่าต้องพยายามส่งลูกตัวเองเข้าโรงเรียนอินเตอร์อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่มันจับต้องได้มากๆแล้วก็ ริวว่าหนังเรื่องนี้มันน่าจะมีแง่มุมต่างๆให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักตัวเองมากขึ้น
ติดตามบทสัมภาษณ์ของผมกับน้องเลียวนะครับ ทาง Lifestyle Asia Thailand นะครับก็จะได้ พูดคุยถึงหนังนะครับก่อนที่หนังจะฉายนะครับแล้วก็จนถึงวันที่หนังฉายแล้วก็อยากให้ติดตามกันนะครับทางไหนครับ
ทาง Netflix ครับ 14 ตุลาคม กว่า 190 ประเทศทั่วโลกครับผม
ครับ
ฝากด้วยครับ
ครับผม